สนับสนุนโดยอะมิโนพลัสเบิร์น
คุณผู้ชมยังอยู่กับ Mango Garden ค่ะ
ค่ะ และอยู่กับหนังสือดีๆนะคะอย่างสองเล่มนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆทำยังไงเอ่ย
พิมพ์ เอ็ม ใหญ่นะคะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม นะคะ พูดคุยอะไรกับพวกเราก็ได้ใช่ไหมคะพี่แจง
ใช่แล้ว อืมจะชมกันมาบ้างก็ได้นะคะ
<laughs>
ว่าเราสองคนแบบว่าน่ารักจริงๆเลย
แหม อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการอวยกันเองเกินไปนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็ที่ไหนเป็นยังไงบ้างนะคะหรือว่าคุณผู้ชมวันนี้จะออกไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ อืมก็ลองมาบอกเล่ากันนะคะ
เอ่อหรือมีอะไรดีๆอยากจะแนะนำก็ส่งมาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของงานบุญงานกุศลกันบ้างนะคะ กับโรงพยาบาล
ค่ะ
สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะทำบุญให้กับโรงพยาบาลสวนดอกนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เขามีโครงการดีๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้เราเนี่ยมาร่วมกันนะคะ นั่นก็คือการตรวจสุขภาพฟรี
ค่ะ
แล้วก็ละครเวทีการละครการกุศลด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะเพราะว่าทางคณะแพทยศาสตร์นะคะ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่ามีจิตกุศลนะอยากจะไปตรวจสุขภาพฟรีหรืออะไรฟรีเนี่ยให้กับเอ่อประชาชนแล้วก็นำเงินเนี่ยมาให้กับโรงพยาบาลสวนดอก
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาวงการแพทย์
ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลสวนดอกต่อไปเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นกิจกรรมแรกกันในวันนี้แล้วล่ะค่ะสำหรับ Healthy Avenue ถนนคนรักสุขภาพ ที่สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีโดยเขาขนทีมแพทย์และเครื่องมือครบครันนะคะมาจากเชียงใหม่เพื่อมาเปิดให้พนักงานและประชาชนทั่วไปได้ตรวจสุขภาพกันฟรี ทั้งวัดความดัน ตรวจไวรัสตับอักเสบบี ตรวจวัดสายตา ตรวจการปวดศีรษะปวดคอ ไปจนถึงการนวดแผนไทยค่ะโดยในค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เวลาประมาณ สี่ทุ่มสิบห้า ก็จะมีการถ่ายทอดสด รายการสวนดอกร้อยดวงใจ เพื่อนาทีชีวิตผู้ป่วยวิกฤต เพื่อหาเงินสมทบทุน ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ และทำการจัดซื้อครุภัณฑ์ การแพทย์สำหรับใช้ในห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
การจัดงานสวนดอกร้อยดวงใจเพื่อนาทีชีวิตผู้ป่วยวิกฤต ปีนี้เราจัดเป็นปีที่สี่แล้วนะคะ ปีนี้นี่เรามุ่งหวังที่จะสมทบทุนให้กับ ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ แปดสิบห้า ล้าน แต่เรายังต้องการเงินอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านสำหรับเอ่อเครื่องไม้เครื่องมือ เช่นเอ่อเครื่องช่วยหายใจ เครื่องตรวจสมอง เครื่องเครื่องตรวจสัญญาณชีพนะคะ เราก็ต้องการเงินมาเพื่อจุดนี้สวนดอกของเรานี่เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ เราก็รองรับคนไข้มากมายนะคะ ก็ทุกคนก็หวังที่จะคนไข้หนักก็หวังจะมาอยู่กับเรา เพราะฉะนั้น ไอ ซี ยู ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เดิมเนี่ยเรามี ไอ ซี ยู อยู่แล้ว ยี่สิบหก เตียงนะคะ ตอนนี้เรามี เจ็ดสิบหก เตียงค่ะ สร้างเสร็จแล้วกำลังรอเครื่องมือนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการจัดทำละครแสงตะวันใน ไอ ซี ยู ที่สะท้อนให้เห็นนาทีชีวิตของคณะแพทย์ที่ต้องทุ่มเทพลังกายและใจเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่อาการหนักแน่นอนค่ะว่าเราจะได้เห็นความสำคัญและความจำเป็นของการมีอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครันในการช่วยชีวิตผู้ป่วย นำแสดงโดยไพโรจน์สังวริบุตร ณัฐศักดาธร กิ๊กมยุรินทร์พองผุดพันธ์ และกบพิมลรัตน์พิศลยบุตร ซึ่งเหล่านักแสดงเขาก็ตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะเอไพโรจน์ที่เคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาแล้วค่ะ
ผมเคยไปผ่าตัดหัวใจนะครับ แล้วผมรู้ว่าในขณะที่ ผมเข้าไปผ่าตัดหัวใจเนี่ยนะครับ ก็แค่หมอก็มาวางยาสลบผม แล้วผมก็หลับไป ผมตื่นมาอีกทีทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ผมรู้ว่าหมอและคณะแพทย์คณะพยาบาลเนี่ยนะครับ รวมทั้งเครื่องมืออีกสารพัดชนิดเนี่ย ต้อง ยื้อชีวิตของผมแก้ไขปัญหาเรื่องหัวใจของผมเนี่ยหกชั่วโมงเต็มๆนะครับ ที่ไม่ได้พักคิดว่าตลอดหกชั่วโมงคงไม่มีใครพักออกไปกินข้าวไปหลับนอนอะไรกันได้เลยนะครับ แล้วทุกคนที่จะต้องทำด้วยความปราณีต เพราะว่าเส้นเลือดบางเส้นเนี่ยนะครับ เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางมัน ศูนย์จุดห้า หนึ่ง มิลอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราติดหนี้คณะแพทย์และคณะพยาบาล อย่างมหาศาลนะครับ
อย่างตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกเขียนขึ้นมาจากชีวิตจริง คือไม่ไม่ได้ไม่ได้แต่งไม่ได้เมคขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นตัวเราเองที่เป็นบทของแพทย์ด้วยเราก็ต้องทำให้สมจริงที่สุดเช่นกัน
สิ่งที่ต้องเผชิญเราก็ต้องเผชิญกับปัญหาก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่พอ เอ่อความสามารถแล้วก็ความพร้อมของแพทย์มีทุกคน แต่ว่าเอ่อเมื่ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เอื้ออำนวยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือต้องยอมรับสภาพ
คุณผู้ชมที่อยากจะมีส่วนร่วมช่วยเหลือโครงการดีๆแบบนี้ก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หมายเลขบัญชี ห้าหกหก สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ค่ะชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวให้ ซี จี ขึ้นอีกรอบหนึ่งดีไหมคะกับ
อา
เลขที่บัญชีนะคะของธนาคารนะคะ
ได้
ที่จะสามารถร่วมกันบริจาคได้นะคะ
หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ
ค่ะ
ที่ ศูนย์ ห้า สามเก้า
ค่ะ
สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
และนี่ก็คือเลขที่บัญชีของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดี ๆ นะคะคือได้ตรวจสุขภาพด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงอย่างที่เขาว่านะคะว่าห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
เพราะว่าผู้ป่วยหนักเนี่ยเขาก็ต้องการเครื่องมือทางการแพทย์ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม บางทีพี่เข้าไปนะ เคยนะแบบ โอ้โฮ มันแคบมากเลยอะค่ะ คือเข้าไปแล้วอัดแน่นมากอะมันก็ไม่ค่อยดีกับ
อืม มันก็ไม่ดีใช่ไหม
ส เอ่อ ผู้ป่วยอะ รู้สึกโอ๊ย
อืม
เจ็บก็เจ็บ อึดอัดก็อึดอัด
<chuckles>
ทำไงดี
นั่นน่ะสินะคะ
ค่ะ